ป๊อปคอร์นมาทั้งทีก็ต้องน้ำเต้าปูปลาสิคะเข้าทีไรได้มาเต็มที่ทุกท
ใช่ไหม
ี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ GM Carrot แล้วก็ GM Popcorn นะคะ ในที่สุดก็ได้เล่นกับ GM Popcorn สักที
เย่เย่เย่ป๊อปคอร์นกลับมาแล้วค่ะ
ห่างหายไปนานเลยนะ คิดถึงผู้เล่นไหม
คิดถึงค่ะ ช่วงนี้ตัวตึงมากเลย
วันนี้ GM Popcorn จะมาเล่นเกมอะไรคะ
อ๋อ ป๊อปคอร์นมาทั้งทีก็ต้องน้ำเต้าปูปลาสิคะ
เป็นเกมโปรดเลยหรือเปล่าเนี่ย
อืมใช่สิเข้าทีไรหมดตัวทุกทีเอ้ยไม่ใช่เข้าทีไรได้มาเต็มที่ทุกท
ใช่ไหมGM
ี
Popcorn คะ สร้างห้องได้เลย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว GM Carrot จะตามเข้าไปนะ
กติกาทายผล GM คนไหนจะชนะ เพื่อลุ้นรางวัล 500K 1. ทายผลว่า GM คนไหนจะชนะ โดยคอมเมนต์ชื่อ GM และชื่อตัวเองในเกม ใต้โพสต์ทายผลทางเพจเล่น89 2. คนไหนทายถูกรับไปเลย 500K เข้ามาทายกันเยอะๆนะ
ตานี้เราจะเล่นกัน10รอบนะคะ นับแพ้ชนะคือตาสุดท้ายตาที่10ใครที่เหลือโกน้อยที่สุดจะเป็นผู้แพ้ไปนะคะทีนี้ GM Popcorn เขาก็แบบลงหวานๆเลยเนาะ
อุ้ยติดลบก็ยังดี
อุ้ย เป็นศูนย์โอ้โหเอ้ย อะไรกันเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
GM Popcorn เขาจะหวานๆไป เราจะเอาแม่นๆ เฮ้ย เอา เฮ้ย มันได้ไหมนะ มันได้ไหมอ่ะ
โอ้โอได้คูณห้ามาเท่าไหร่ติดลบปะ
อุ้ยติดลบว่ะโอเค
อ๋อก็ยังติดลบอ่ะ
รอบที่2ติดลบทั้งคู่เลย
โอเค
รอบที่3แล้วนะคะ
รอบนี้เสือต้องมา น้ำเต้าต้องมา ปูต้องมา ปลาต้องมา ไก่ต้องมา
ได้กินปะวะ เอ
อุ้ยได้ 100K เลย ตอนที่4นะคะ
ที่ไหนก็ที่ไหน
เอาเลยตัวเดียว 5M เดี๋ยวเฮ้ย
ตุยตุยเย่
ได้อ่ะโห
นี่นะคะผลลัพธ์ของการหว่านแหโอ้ยตายแล้ว
โอเค เมื่อกี้เราเล็งกุ้งไว้นะ
อืม
ยังไง โอ้ยไม่โดนสักอันเลย
อุ้ยอย่างก็ยังได้กินอยู่อะไรอ่ะ
โอ้
วันนี้โชว์ไม่เข้าข้างเลย
ย นี่ตอนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนที่6แล้วนะคะ ยังไงดีทุกคน <laughs> โอ้ยไม่ได้ได้แค่กุ้งเท่ากับ
อุ๊ย
คูณ5 หรอ
คูณห้าสามรอบ
ไม่ใช่
แต่น่าจะติดลบแหละ
เราไม่น่าจะได้คูณเราได้ศูนย์
บวก300ได้ขึ้นมาแล้วค่ะผู้เล่นในที่สุด
ตอนนี้
ในที่สุด
ไป 500K นะใจปั้มมาก เฮ้ย ไม่
อุ้ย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 
ได้เสือว่ะ ได้เสือ
คุณจะได้กลับมาไหมนะ
เขาไม่ แต่เราไม่ได้คูณอะเราก็ติดลบ
อุ้ยบวก 500K เสียไปเท่าไหร่อยากไปดูมันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้คืน
คูณ5มั่งอ่ะวิ มันยังไงอ่ะวิ
อุ้ย
เอาได้ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เลยเสียฟรีๆเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้
โอเค
ลบห้า
โอ้ยแพ้แน่เลย GM Popcorn ต้องเอาชัยชนะไปแน่เลยอ่ะ
ดูสิจะออกอะไร
เฮ้ยไก่เฮ้ยไม่ถึงเสียไปแล้ว 5M อ่ะ
ได้กลับไหมได้กลับมา ก็ได้อะสิอ้าวติดลบหนึ่ง
โอ้ย โอ้แต่
อ้ายตายแล้วรอบสุดท้ายตัดสินตัดสิน
ค่ะแต่ตอนนี้ทางนี้เสียไป 5M เลยนะเหลือแบบกระร่อยกระหล่อมากตาซีสาสินใช่ไหม ลงแม่งไปเลยเยอะๆอุ๊ย จำนวนสูงสุดแล้วลงไม่ได้แล้วโอเค ไม่ได้ตัวนั้นเราตายแน่เลย ไม่ได้ด้วย
วิ
อุ๊ย
เวลาอีฉันหว่านแหอีฉันไม่เคยได้ค่ะ
ทำไม มีเรื่องอะไรเลย
อุ๊ยพอ
หมดตัวเลยอ่ะก็ไปดูผลชนะกันนะคะ GM Popcorn เหลือเท่าไหร่
GM Popcorn เหลือกลับมา 15M
อุ้ยป๊อปคอร์นชนะ
เย่เย่เย่มาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่ปังไม่ไหวอ่ะโอเคตอนนี้ใครที่เชียร์ GM Popcorn ก็ยินดีด้วยนะคะถ้าคุณได้รางวัลไป่นะส่วน
เย่เย่เย
GM แครอทก็แพ้เหมือนเดิมโอเคเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจเล่น89 ด้วยนะครับ
เล่น89